สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบุคคลอันทรงคุณค่าของกองทัพบกครับ สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตผู้กองแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ครับ สวัสดีครับ กับผมร้อยเอกสุริยะ นินสุขตำแหน่ง นายทหารการยิงสนับสนุน กองพันทหารปืนใหญ่ที่8กรมทหารปืนใหญ่ที่3ปัจจุบันประจำมณฑลทหารบกที่23ครับ
ผู้กองเริ่มเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพได้อย่างไรครับ
สมัคร เป็นพลทหาร คือ ด้วยการร้องขอหวังอนาคตเพื่อจะสอบนักเรียนสิบ
ครับ
นะครับ
ตอนที่บรรจุครั้งแรกครับของผู้กองครับ อยู่หน่วยไหนมาก่อนครับ
ก็จากสอบนักเรียนสิบได้ก็ไปจากทหารราบนะครับตอนพลทหารก็ไปได้สอบได้ เป็นนายสิบทหารปืนใหญ่นะครับเราปืนใหญ่ ไปเรียนที่ลพบุรีครับหลักสูตร1 ปีของทบนะครับ พอจบหลักสูตร1 ปีเสร็จก็ไปบรรจุที่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่7แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ มีเหตุการณ์ไหนในการรับราชการทหารที่ประทับใจบ้างครับ
ก็มีเหตุการณ์ช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่ขึ้นไปโครงการราชดำริแล้ว ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
คือพระองค์ท่านจะเปลี่ยน จากการปลูกฝิ่นเป็นพืช เมืองหนาวเพื่อทดแทน
ครับ
เป็นอาชีพของชาวเขานะครับไปทำลายฝิ่นซึ่งมันผิดกฎหมาย มันหนาวมากบนภูเขา
ครับ
ถ้วยชามที่กินเสร็จตื่นเช้ามา ว่าจะออกทำงานเช้าชามแข็งหมดเลย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับที่ประทับใจหนาวก็หนาว
ครับ
ครับก็อยู่ใช้เวลาประมาณสักอยู่นั่นประมาณ3 วัน 3 คืนทำเพื่อประโยชน์ แล้วก็ทำ เพื่อ ของพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงร.9ครับและประทับใจมาก
ครับ มีความภาคภูมิใจในการรับราชการอย่างไรบ้างครับผู้กองครับ
ที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ทำคุณประโยชน์ให้กับ กองทัพบก
ครับ
เกี่ยวกับการแยกระบบน้ำประปา จากน้ำประปากับน้ำที่ต่อมาจากอ่างเก็บน้ำเพื่อแยกระบบ การเกษตรออกจากระบบประปาโดยสิ้นเชิงและก็ทำให้ ได้รับ ลดงบประมาณค่าน้ำประปาจากกองทัพบกไป หลายแสนบาท
อืมครับ
ต่อเดือน
ครับ สุดท้ายนี้ขออนุญาตผู้กองครับให้แง่คิดอย่างกับผมครับรุ่นน้องครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการรับราชการต่อไปครับอย่างไรบ้าง
คือข้อหนึ่งคือ ความรู้ในหน้าที่กับความรู้ ข้างเคียง
ครับ
คือความรู้ในหน้าที่ตัวเองกับความรู้ ที่แผนกข้างเคียงหรือตำแหน่งข้างเคียงหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นหนึ่งตำแหน่ง
ครับ ครับ
ต้องมีความรู้นะครับ
ครับ
ข้อที่สองคืออย่าย่อท้อกับการทำงาน
ครับ
คือมุ่งมั่นการทำงานความดี มันไม่ได้ผลทันทีฮะ
ครับ
มันจะมีผลตอน อนาคต แล้วก็ ผู้บัญชา จะมอบตำแหน่งอื่นให้เนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้เสริมเนี่ยถ้าไม่รู้ตำแหน่งสัก 2-3 ตำแหน่งขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ทำให้ผู้บัญชาหนักใจไม่สามารถจะเอาเราไปอยู่ตำแหน่ง ที่ตรงตามความดีของเราได้ความดีเฉย
ครับ
ต้องคู่กับความรู้ด้วย
ครับ ครับท้ายนี้ขอขอบคุณครับผู้กองครับ
ครับ
นะครับ